สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมภัคผ่อนคนเดิมฮะวันนี้มาอยู่ที่สวนชวนชมมาดีจังนะฮะอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับอยู่ที่บ้านเสี่ยตั้งนะครับสวนลำไย330 ไร่ฮะเดี๋ยววันนี้พามาดู ที่บ้านของเสี่ยตั้งครับ ก็เดี๋ยวพามาดูสวนชวนชมครับ ก็คือแกเป็นคนที่รักต้นไม้รักดอกไม้มาก ก็ เดี๋ยวพามาดูฮะมี หลายขนาดหลายราคานะฮะเดี๋ยวพามาดู ต้นชวนชม เนี่ยมีแต่ต้นสวยๆนะฮะเริ่มจากต้นเล็กฮะ ข้างในจะมีต้นใหญ่ฮะนี่ เดี๋ยวพาไปดูฮะ ต้นที่ใหญ่ที่สุดก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูแต่ละต้นกันฮะเดี๋ยวมาดูต้นเล็กกันก่อนเนาะอันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งนะตัวนี้เจ้าของบอกยังไม่ค่อยมีเวลาฮะเนี่ยมีแต่ต้นสวยๆเลย
ต้นเลย
เนี่ยสุดยอดมากครับ
ต้นเล็กอะเอาไปนั่งต้นเลยอะ
เดี๋ยวพามาดูต้นนี้
กูปลูกทิ้งแล้วมาตั้งกับต้นนี้เลย
ก็ ยังไม่แต่งเท่าไหร่ แต่ตัวนี้มีดอกหน่อย สวยงามครับ นี่หลายขนาดหลายราคา อยู่ที่จันทบุรี ใครผ่านมาผ่านไปก็สามารถแวะเที่ยวชมได้ฮะหรือสนใจก็ติดต่อมาได้ฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้อยู่นู่น ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นใหญ่ฮะจะเป็นรากทองฮะตัวนั้นเดี๋ยวจะเดินไปให้ชมครับ นี่ต้นนี้สวยงามครับ แต่งได้อย่างสวยเลย
มะนาว มะนาว
นี่
มะนาวคาเวียร์ จริงอ่ะ อ่างงานนี่คือไข่คาเวียร์
อันนี้ก็จะเป็นอันแต่งแล้วนะฮะ
เอาเขาทำยามา
เขาปั้นอะไรพี่แบบนี้
หลายปีนะ
ฮะ
หมุนได้ นี่เดี๋ยวหมุนได้กระถาง
กระถางหมุนได้
หมุนได้เหรอ
หมุนได้
เดี๋ยว รีวิวให้ดูครับ สุดยอดเลย เขาเรียกอะไรพี่แบบนี้
ลวดเหรอ ใช่ไหม
แต่งแล้วใช่ไหมตัวนี้
ลวดตัดเอา
สุดยอด จะมีหลายขนาดครับหลายขนาดหลายราคานะ สนใจก็แวะมาดูแวะมาชมได้ครับ ต้นนี้สุดยอดเลยต้นนี้
อยากเห็นนู่นฝั่งนู้นมันต้นไม้เทียบไม้ด่าง
ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นฮะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อน ตัวเด็ดฮะรากทองครับ
นี่รากทอง
เดี๋ยวพามาดูครับ ตัวนี้ไม่ใช่เนาะจะเป็นตัวนี้ครับ สวยงาม
เกิดยากนะรากทองอ่ะหมุนได้ไงหมุนก็ถ่ายได้
หมุนได้ไหมครับตัวนี้ รบกวนพี่เบียร์ จะได้เห็นเต็มครับ สุดยอดนะ
รากทอง
เดี๋ยว ไปชมกันครับ นี่
ถ้าน้ำราดอะจะนั่นน้ำไม่มี ไม่ได้ขัดมันไง ถ้าขัดมันจะขึ้น
ใครสนใจก็
ต้องใช้พุงผ้าเอาอะไร
แวะมาเที่ยวชมได้ฮะ
ย่างขึ้น
ราคาเป็นกันเองครับ ก็ อยู่ที่หลักหมื่นครับต้นนี้ สนใจมาดูได้ครับ
ยิงเขามา
รับมือเลย
<laughs> ตัวนี้ก็แต่งยังพี่ตัวนี้
ฮะ
ยังเหรอครับ
ตัวนี้ยังไม่แปลง
ยัง
ตรงนั้นมันกิ่งมันเสียกิ่งกำลังทำมาขึ้นมาใหม่ กิ่งอะมันเน่าไปแล้วผมเลี้ยงขึ้นมาใหม่ ดูดิ กิ่งมันเน่าไปกิ่งนึง
ครับ
เลี้ยงขึ้นมา เลี้ยงขึ้นมาใหม่ให้มันเข้าไปทดแทนเนี่ยเห็นไหมมัน
ก็สนใจก็สอบถามกันมาได้ครับมีหลายต้น
คล้ายๆกัน พอนั่น
หลายแบบ
พอนั่น
หลายราคาให้สนใจให้ดูนะฮะก็ฝั่งนู้นก็จะมีอีกเหมือนกันฮะมีเยอะมาก ติดต่อได้ที่ตามเบอร์นี้เลยครับ สวนชวนชมมาดีจัง ก็อยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีครับตามเบอร์นี้เลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังครับ ไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ